มาตำนานร้านขาหมูที่ผมคุ้นๆว่านี่คือร้านโปรดคุณอนุทินครับ คือผมอ่ะจำได้คุ้นๆว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่แกไปออกรายการสัมภาษณ์ น่าจะเป็นรายการกรรมกรข่าวของพี่สรยุทธ์อ่ะ แล้วพอผมได้ยินครั้งนั้นผมก็ save ไว้ เหลือจะเชื่อมาวันนี้ ผมได้เดินทางมาที่นางรองบุรีรัมย์และเมนูทีเด็ดนี่คือ ขาหมูหมั่นโถครับ จานนี้ สองร้อย บาทถ้วน เพิ่มหมั่นโถก็ละ สิบ บาทนะ และจุดว้าวที่หนึ่งที่โคตร the best หมั่นโถโคตรนุ่มแล้วเนื้อในมาเป็นปุยๆแบบนี้ ลองจุ่มลงไปที่น้ำพะโล้ไปหนึ่งคำยังกับเคี้ยวปุยเมฆอะคุณ มันทั้งฟูทั้งนุ่มและหวานอ่อนๆอร่อยมาก ถัดมาลองกินที่เนื้อขาหมูแบบครบสูตรคุณพอได้เคี้ยวนะ หนังหนุ่มมันเหลวแล้วเนื้อคือแตกเป็นริ้ว ที่ชุ่มไปด้วยน้ำพะโล้ที่โคตรอร่อยเลย กลิ่นพะโล้จะหอมนวลเหมือนหวานๆแต่รสชาติที่แท้จริงกลับเค็มอ่อนๆตัดโชกกับน้ำจิ้มที่โคตรเปรี้ยวนัวแล้วกลิ่น the best จัดไม่เหมือนใครเลย และนี่คือร้านจึ้งนำนางรองขาหมูครับ อยู่ที่นางรองจังหวัดบุรีรัมย์เด็ดจัดแบบเต็มสิบให้สิบเอ็ดอะคุณ